สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมดีเจนัทคลังทรัพย์พามาดูบรรยากาศความสุขของกีฬาสีโรงเรียนเสริมปัญญาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่น พาทุกท่านไปทักทายกับท่านผู้อำนวยการของเสริมปัญญากันก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันแข่งกีฬาสีโรงเรียนเสริมปัญญา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้ขบวนพาเหรดของ นักกีฬาและกองเชียร์ก็กำลังเดินเข้าสู่สนามโรงเรียนเสริมปัญญานะคะ มีสีส้มสีฟ้าและสีชมพูค่ะรอชมภาพที่สนุกสนานครื้นเครงในวันนี้นะคะ
และนั่นก็คือการต้อนรับที่แสนอบอุ่นครับจากทางเจ้าบ้านอย่างท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมปัญญาคุณเบญญาภาอรุณโชตินั่นเองนะครับ กีฬาสีของโรงเรียนเสริมปัญญาในปีนี้ครับจัดขึ้นตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา แปดโมงเช้าเลยทีเดียวเด็กๆก็เริ่มเดินนะครับออกกันมาจากสนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงครับหลังจากนั้นก็โชว์ความน่ารักสดใสของขบวนพาเหรดกันในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีรอยยิ้มไปพร้อมๆกันปีนี้กีฬาสีของเสริมปัญญาเด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์นะครับในการจัดขบวนพาเหรดหน้าตาแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสแฮปปี้มีความสุขมากๆนะครับเดี๋ยวภายในคลิปวิดีโอนี้ผมได้เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจทั้งหมดนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นศิษย์ปัจจุบันของเสริมปัญญาหรือว่าศิษย์เก่าของโรงเรียนเสริมปัญญาที่คิดถึงนะครับ
กองอำนวยการยังมีเก้าอี้ว่างนะคะรองรับท่านผู้ปกครองอยู่เรียนเชิญท่านผู้ปกครองมานั่งชมขบวนพาเหรดภายในกองอำนวยการได้นะคะเรียนเชิญค่ะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนเสริมปัญญาในปีนี้นะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสาม ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีนักเรียนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดทั้งนักกีฬานะครับแล้วก็กองเชียร์ที่เข้าร่วมมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับโดยมีการแข่งขันประเภทกีฬาต่างๆมากมายและที่สำคัญเลยเด็กๆก็ได้แสดงออกถึงความสามารถรู้รักสามัคคีนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆครับที่ทางโรงเรียนเสริมปัญญาต้องการจะให้เกิดขึ้นนะครับของการจัดกิจกรรมกีฬาสีในทุกๆปีนั่นเองซึ่งปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมดีเจนัทคลังทรัพย์เองก็ดีใจมากๆนะครับที่ทางทีมผู้บริหารของโรงเรียนเสริมปัญญาเนี่ยชักชวนให้ได้มาร่วมในกิจกรรมสนุกๆแบบนี้การได้มาอยู่ในบรรยากาศที่เด็กๆเต็มไปด้วยพลังของความคิดสร้างสรรค์และก็ความสุขก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขไปด้วยนะครับ
และลำดับต่อไปจะเพื่อการ
โดยการจัดการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนเสริมปัญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับทางโรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์และก็ความร่วมมือทั้งจากคณะครูนักเรียนของโรงเรียนเสริมปัญญาผู้ปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการแสดงในพิธีเปิดต่างๆกองเชียร์ชุดเครื่องแต่งกายขบวนพาเหรดตลอดจนการได้รับการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งสงในด้านความปลอดภัยของขบวนพาเหรดนะครับแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีมากๆจากวงโยธวาทิตโรงเรียนกลางปลาวิทยาคมครับมีวงดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลวัดโคกสะท้อนมาร่วมสร้างสีสันและแน่นอนเจ้าบ้านก็คือวงดุริยางค์ของโรงเรียนเสริมปัญญาด้วยนะครับต้องบอกว่าทุกภาคส่วนทุกฝ่ายให้การสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดีมากๆทำให้กิจกรรมกีฬาสีของเสริมปัญญาครั้งที่ สามสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีมีแต่บรรยากาศของความประทับใจที่เกิดขึ้นตลอดทั้งการจัดกิจกรรมครับ
เรียน นายสุเมธผาสุข นายก องค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้า
สร้างพละนามัย ความแข็งแรง ความมีน้ำใจ การเป็นนักกีฬา และฝักใฝ่ได้
โดยในปีนี้นะครับทางโรงเรียนเสริมปัญญาได้รับเกียรติจากคุณสุเมธผาสุขครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตีฆ้องนะครับเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยให้กับการแข่งขันกีฬาสีของเสริมปัญญาในปีนี้ด้วยต้องขอบคุณไปยังคุณสุเมธผาสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
พุทธศักราช ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันหกสิบเจ็ด ณ ประเทศไทย และตอนนี้ตัวแทนน้องก็คือเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ
ซึ่งตัวผมเองนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเบญญาภาอรุณโชติผู้อำนวยการของโรงเรียนเสริมปัญญานะครับท่านก็เป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาสีร่วมกับคณะผู้บริหารคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองทุกๆคนนะครับท่านผู้อำนวยการบอกว่าต้องการจะส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้ครับมีทักษะทุกด้านตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สำคัญเลยกิจกรรมกีฬาสีดีๆแบบนี้อยากจะให้นักเรียนมีสุขนิสัยสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ต่อประเทศชาติเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆรู้รักสามัคคีมีน้ำใจแล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แสดงออกในทางที่ดีนี่คือโรงเรียนเสริมปัญญาเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงออกอย่างเต็มที่ครับ
แชมป์โลกนะคะมวยไทยรุ่น สามสิบ กิโลกรัมฝากส่งกำลังใจแรงเชียร์ไปด้วยแล้วน้องจะกลับมาอีกทีนะเตรียมความพร้อมได้เลยหลังจากเปิดสนามเสร็จเราจะแข่งขันกีฬากันเลยไม่ตัวยังไม่เห็นเลยวันนี้ อยู่ไหนคะส่งสัญญาณหน่อย อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอันตัวใหญ่ น่ารักสดใส
บาลฝึกซ้อมโดยคุณครูนันทนาและคุณครูสุกัญญาแล้วก็จะมี สีชมพูผลัดสุดท้ายแล้วนะคะกำลังจะผลัดสุดท้ายแล้วชมพู สีชมพูสีฟ้าสีส้มเร็วๆค่ะ สีฟ้าผลัดสุดท้ายนะคะสีฟ้าผลัดสุดท้ายสีส้มสีส้มอย่าเอากลวยคุณครูไปลูก ระวังเจ้าจักรยานให้เด็กอุ้มมานะคะดูดีๆ เอา มาจ้ามาจ้าให้ไวจ้าลูกให้ไวให้ไว เออให้ไวลูกให้ไวเร็วๆค่ะลูกไม่ต้องห่วงสวยค่ะลูกไม่ต้องห่วงสวยอย่าเอาไปคุณครูไปนะคะกลวยไม่ต้องเอาไปค่ะลูกสีชมพูนำอยู่
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศของความประทับใจของการจัดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเสริมปัญญาในปีนี้ครับซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเสริมปัญญาคุณเบญญาภาอรุณโชติครับเป็นเจ้าบ้านที่น่ารักทีมผู้บริหารคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนของเสริมปัญญาทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงประธานในพิธีของเราในวันนี้ต้องขอบคุณไปยังคุณสุเมธผาสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหลวงเสนด้วยเช่นกันผมดีเจนัทคลังทรัพย์ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าสวัสดีครับ